วันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับ เดือนละ 600 บาท โดยคุณสมบัติเด็กเนี่ยต้องมีสัญชาติไทยก่อนนะครับผม ต้องอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นะครับ โดยผู้ปกครองเนี่ยจะไม่มีสัญชาติไทยก็ได้นะครับ แต่เด็ก ต้องมีสัญชาติไทยครับ โดยอาศัยอยู่จริงกับผู้ปกครอง ในพื้นที่ตำบลไหนก็สามารถที่จะไปขอได้ที่ อบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ในตำบลนั้นๆนะครับ ในท้องถิ่นที่เด็กแรกเกิดเนี่ยได้พักอาศัยอยู่จริง เขาเน้นอาศัยอยู่จริงนะครับผม เขาไม่ดูทะเบียนบ้านนะฮะ โดยสิทธิ์เนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้มายื่นคำขอนะครับ ก็คือมาลงทะเบียนเดือนไหน สิทธิ์ก็เกิดเดือนนั้นนะครับ เช่นถ้ามาตอนอายุ 3 ขวบแล้วเนี่ย สิทธิ์เนี่ยก็จะเกิดตั้งแต่ เดือนที่มายื่นนะครับ ก่อนหน้านั้น 2 ขวบท่านไม่มาตอน 3 ขวบเนี่ยจะไม่ได้ย้อนหลังก่อนหน้านั้นนะครับผม โดยเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับเงินสงเคราะห์บุตรที่ประกันสังคมเขาจ่ายให้เด็กเดือนละ 800 นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าได้เงินจากประกันสังคมแล้ว ก็สามารถขอเงินอุดหนุนเด็ก 600 บาทนี้ได้อีกนะครับผม โดยการขอเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ยจะทำได้ 2 วิธีนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือจะ ยื่นเอกสาร ผ่านทางเจ้าหน้าที่อบต.เทศบาลแล้วก็สำนักงานเขตนะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยจะเป็นการยื่นผ่านแอปพลิเคชัน แต่วันนี้ผมขอพูดถึงในส่วนของ การยื่น ขอรับเงินอุดหนุนเด็กผ่านทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็อย่างแรกท่าน ผู้ลงทะเบียนเนี่ยควรจะต้องไปขอเอกสาร มากรอกซะก่อนนะครับ เอกสารเนี่ยจะเป็นแบบดร.01 02 ขอได้ที่อบต.นะครับผม เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะถ่ายเตรียมไว้ให้อยู่แล้วครับ พอได้เอกสารแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูไปพร้อมกันนะครับว่า กรอกยังไงกันบ้าง และเราต้องแนบเอกสารอะไรประกอบบ้าง นะครับ โดยส่วนที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของผู้ลงทะเบียน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแม่เด็กครับ เว้นแต่ถ้าแม่เด็กไม่สะดวกเนี่ยก็อาจจะเป็น พ่อเด็กก็ได้นะครับ หรือปู่ย่าตายายที่เด็กอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเราเน้นว่าใครเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กหรือเด็กเนี่ยอาศัยอยู่กับใคร นะครับผม เพราะคนผู้นั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับเงินแล้วเอาเงินไปเลี้ยงเด็ก นะครับ ต่อมาส่วนที่2ข้อมูลเด็กนะครับ อันนี้เราก็กรอกตามสูติบัตรได้เลยนะครับ ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นช่องทางการขอรับเงินอุดหนุนโดยตามระเบียบใหม่นะครับผมเมื่อสิงหา65เนี่ยให้ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยรับเงินผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะครับต้องผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นครับก่อนที่จะมายื่นเอกสารรับเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยรบกวนให้ผู้ปกครองไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับโดยจะผูกกับธนาคารไหนก็ได้นะครับที่เป็นบัญชีออมทรัพย์ นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนที่4นะครับจะเป็นสำหรับ เจ้าหน้าที่นะครับอย่างผมที่จะติ๊กนะครับว่าท่านผู้ลงทะเบียนเนี่ย มีเอกสารแนบมาครบไหมซึ่งเดี๋ยวผมจะขอไปพูดใน สรุปตอนสุดท้ายนะครับ หน้าถัดไปเนี่ยจะเป็นแบบดร02นะครับผมแบบดร02ก็คือแบบรับรองสถานะของครัวเรือน ทำไมต้องมีการรับรองสถานะของครัวเรือนนะครับเพราะว่าในระเบียบใหม่เนี่ยปี65เนี่ยข้อ7เขาระบุให้เด็กที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ได้รับเงินอุดหนุนเด็กตัวนี้นะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า น้อยไม่น้อยนะครับ โดยเขาจะดูจาก รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทครับ คือเอารายได้ต่อเดือนของสมาชิกทุกคนเนี่ย เอามาคูณ12เดือนจะได้เท่ากับรายปีครับแล้วก็เอารายได้ทั้งหมดรายปีเนี่ยของทุกคนเนี่ย เพื่อเอามาหารจำนวนคนในครัวเรือน รวมทั้งเด็กด้วยนะครับ แล้วจะได้รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีครับ ถ้าไม่เกิน 100,000 บาท ก็จะขอเงินอุดหนุนเด็กได้นะครับ หมายเหตุกรณีสมาชิกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานบริษัท ให้แนบหนังสือรับรองเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรับจ้างพ่อค้าแม่ค้า ก็ไม่ต้องแนบหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับผมกรณีสมาชิก ในครัวเรือนที่มีอายุเกิน18ปีขึ้นไปมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน ไม่ต้องมีผู้รับรองสถานะครัวเรือนนะครับที่มีรายได้น้อยนะ แต่ส่วนใหญ่ จะมีกันไม่ครบหรอกนะฮะ อย่างเช่นอยู่กัน4คนพ่อแม่ลูก2คนเงี้ย ถ้าพ่อแม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคู่เนี่ย ก็ไม่ต้อง ขอให้มีผู้รับรองสถานะของครัวเรือนเลยครับ โดยการรับรองสถานะของครัวเรือนเนี่ยจะอยู่ในหน้าถัดไปนะหน้าสุดท้าย นะครับผม ว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ในครัวเรือนที่มีสมาชิก รายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีจริง นะครับผมและเขาก็จะรับรองให้ โดยผู้รับรองของที่อบต.ผมเนี่ยคนที่1ก็จะให้เป็นอสม.นะครับ ส่วนคนที่2เนี่ย ทางนี้ก็จะให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ละที่แต่ละตำบลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับยังไงลอง สอบถามเจ้าหน้าที่อบต.หรือเจ้าหน้าที่เทศบาลดูนะครับผม ครับครบแล้วนะครับผมสำหรับเอกสาร 4 หน้าด้วยกันดล01กับดล02ทีนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมาสรุปในตอนท้ายนะครับโดยเขาจะ พลิกมาดูส่วนที่4เนี่ยครับ เป็นช่องติ๊กหลักฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ อย่างเช่นผมนั่นเองนะครับผมก็จะติ๊กไปว่า โอเคแบบคำร้องมีไหมดล01 02โอเคมีผมก็ติ๊กไปนะแล้วก็ ผู้ลงทะเบียนแนบสำเนาสูติบัตรเด็กมาไหม นะครับอันนี้ต้องแนบนะครับผมก็จะติ๊กไปว่ามีต่อไปหนังสือรับรองเงินเดือน ท่านได้แนบมาไหมครับผู้ลงทะเบียนครับ ถ้าเกิดว่า เป็นพนักงานราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทที่ขอหนังสือรับรองเงินเดือนได้ให้มาผมก็จะติ๊กแต่ถ้าเป็นค้าขายเงี้ยรับจ้างจะไม่มีนะครับ ก็ติ๊กไป แล้วก็ เอกสารลำดับต่อมาคือสำเนาบัตรประจำตัว ผู้รับรองคนที่1แล้วผู้รับรองคนที่2นะครับ อย่าลืมนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับเท่านี้แหละครับผมก็ หลังจากที่ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่อบต.แล้วนะครับ ประมาณสัก เดือน2เดือนเนี่ยผู้ลงทะเบียน เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบ การลงทะเบียนได้นะครับก็จะมีให้กรอก เลขบัตรประจำตัวประชาชนของแม่เด็ก กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเด็ก ก็จะสามารถตรวจได้เลยนะครับว่าการยื่นขอเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหน นะครับ ท่านสามารถเช็คได้จากเว็บไซต์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ รอประมาณส่วนใหญ่แล้วเนี่ยล่าสุดนี้รอประมาณ 2-3 เดือนนะครับถึงเงินจะเข้านะครับผมก็ตามคิวนะจ๊ะ นะครับก็แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับเป็นเบอร์ของ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผม คือจะเป็นเบอร์ของโดยตรงของ กรมกิจการเด็กเลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ลงทะเบียน ขอรับเงินอุดหนุนเด็กทุกคนนะครับก็ขอให้ โชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมครับ